สวัสดีฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของชาชิวนะฮะ และพบกันกับ The Hunt Shop ร้านเติมเกมมือถือราคาถูกที่ทำให้คุณมั่นใจได้ว่าปลอดภัยไม่มีการ refund แน่นอนแถมถูกกว่าเติมเองหลายร้อยบาท เพราะฉะนั้นทักไปได้เลยทางเพจ The Hunt Shop หรือ ไลน์ at The Hunt Shop ต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้เราจะพาไปตีหมาหรือว่าสัตว์เทพอสูรสกอร์แอนฮาติ สำหรับทีมที่เรารู้สึกว่ามันเป็นทีมที่จบไวที่สุดและตีแบบไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะฮะแป๊บๆก็คือจบแล้วสำหรับทีมที่ใช้ก็คือตามรูปเลย โดนาแดงประสานด้วยทามิเอลแดงคุณฮิวเขียวนะฮะแล้วก็เฟรย์แล้วก็ตัวสุดท้ายคือว่าเดวันอัลติเมทอุปกรณ์ที่ใช้ก็จะเป็นตามภาพเลยสำหรับโดนาแดงเนี่ยเราสลักเป็นโจมตีแล้วก็ต้านทานคลีนั่นเองออฟลองจะเป็นป้องกันล้วนเลยนะฮะก็บุญฮิวก็เป็นโจมตี crit damage เฟรย์ก็จะเป็นโจมตี crit damage แล้วก็ตัวสุดท้ายเดวันอัลติเมทก็จะเป็นโจมตี crit damage อีกเช่นกันซารีเอลแดงตัวเพิ่มความแรงในการโจมตีนั้นเราจะประสานให้กับ The One Ultimate นะจ๊ะก่อนประสานก็ตามภาพเลยกับเซตการ์ด artifact นั้นเราจะใช้เป็นเซตการ์ดกวางดังที่บอกไปแล้วว่ามันจะ combo กับอาวุธศักดิ์สิทธิ์ของโดนาแดงนั่นเองก็คือยิ่งตีแล้วเกรดเพิ่มใช่ไหม และทีเนี้ยในบอสหมาเนี่ยมันจะสุ่มแช่เราและถ้าตัวเราเกรดไม่เต็มเนี่ยมันจะไม่คุ้มกันถ้าเราไม่มีเซตการ์ดนี้ฮะอันนี้คือการเตรียมตัวเบื้องต้นสำหรับใครที่กำลังหาทีมฟาร์มเพราะว่าตอนนี้มันมีการ drop ในส่วนของการ์ดฮาติแล้วก็สกอร์มาแล้วนั่นเอง สำหรับการเล่นนั้นจะเป็นอย่างไรจะยาวนานแค่ไหนจะยากหรือเปล่าหรือจะอะไรยังไงเราจะพาไปชมกันแล้วเราจะอธิบายทีละขั้นตอนไปเลยนะฮะว่ามันจะต้องกดอะไรยังไงสำหรับเราแล้วเราจะเล่นยังไงนะจ๊ะไปเลยดีกว่าปิ้วปิ้วปิ้ว step การเล่นของเราค่อนข้างจะตายตัวนะฮะโดยการที่เราจะเล็งหมาขาวแล้วก็ใบแรกเนี่ยเราจะใช้เป็นตีตามทนทานของบุญฮิวตีตัดตอนของเฟรย์แล้วก็ตีหมู่ของอันติเมตปิดท้ายด้วยท่าลบเกตของโดนาแดงเพราะว่าสามใบแรกเนี่ยเราจะยังไม่ได้ buff ของโดนาแดง เราจะทำการให้โดนาแดงปิดไปเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยโดนาแดงอาจจะทำ damage ได้เบาแล้วก็ตีไม่เข้านั่นเอง ใบที่สี่นั้นจะได้ buff ในครั้งแรกนะฮะเพราะว่าเอกลักษณ์ก็คือเมื่อเพื่อนร่วมทีมหรือโดนาตีครบสามครั้งเนี่ยจะแจก buff เพิ่มความสามารถในการโจมตี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง สำหรับในชั้นหนึ่งเฟสที่หนึ่งนั้นเราสามารถยัด damage ไปได้เลย เราไม่ต้องไปสะสมหรือรวมการ์ดถอนตั้งท่าของโนนาแดงหรือเฟลทิ้งไว้แล้ว เพราะว่าตอนนี้ damage เราสามารถปิดชั้นหนึ่งเฟสหนึ่งได้สบาย ส่วนชั้นสองเฟสหนึ่งเอ้ยไม่ใช่สิ ส่วนชั้นหนึ่งเฟสสอง <laughs> เราก็สามารถปิดได้สบายโดยการที่ปิดได้ใน หนึ่งถึงสอง turn เช่นกัน เพราะว่า damage มันล้นเลยทีเดียว
目がくらむだろう。これはどう？
แค่นี้ก็สามารถจบชั้นหนึ่งเฟสสองไปได้แล้วนะฮะ โดยจบได้ใน turn เดียวด้วยซ้ำสำหรับการที่มันปรับหมามาใหม่ อาจจะเป็นการปรับให้อ่อนลงโดย patch ล่าสุดหรืออาจจะแอบปรับมาก็ได้ เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าตอนนี้ในชั้นหนึ่งเฟสที่สามหรือเฟสสุดท้ายนั้น มันไม่มี cap เลือดแล้ว เพราะว่าตอนที่เราฟาร์มล่าสุดเนี่ย ultimate <laughs> ตอนแรกอ่ะฉันจะ heal ด้วยซ้ำ ฉันจะ heal บุญฮิวหลังจาก ultimate The One ใช้ ulti เสร็จ แต่เดชะบุญ ultimate The One กูตีทีเดียวหมาตายคู่เลยทั้งดำทั้งขาว ไม่ได้ฮิวเลย <laughs> เออ แล้วก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับชั้นหนึ่ง เรากำลังจะ move on ไปสู่ชั้นสองกันใน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไปมาต่อกันในชั้นสองเลยยาวไปยาวไปนะฮะ อย่างที่บอกไปในตอนต้นคลิปว่าเริ่ม turn มาเริ่ม phase แรกเริ่ม turn แรกมาเราใช้การ์ดเหมือนเดิมโดยการเล็งหมาขาวแล้วก็ตีทนทานบุญฮิวตีตัดตอนเฟรตีหมู่ ultimate แล้วก็ปิดฉากด้วยโดนาแดงเหมือนเดิมทุกรอบ step คนอื่นไม่รู้แต่ step ฉันเล่นแบบนี้นะฮะสำหรับในชั้นสอง phase แรกนั้นเราจะยังปิดได้ไม่รวดเร็วเท่าชั้นหนึ่งเฟสหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องเก็บการ์ดของโดนาแดงหรือเฟรย่าสักใบหนึ่งที่เป็นการ์ดถอนตั้งท่าแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะฮะไม่จำเป็นจะต้องเก็บทั้งโดนาหรือเฟรให้เลือกเก็บตัวใดตัวหนึ่งนะจ๊ะ
これはどう？
อ่าพอมาถึง turn นี้นะฮะ แล้วเราจะเห็นได้ว่าหมาดำเนี่ยมันจะ debuff เอ้ยไม่ใช่ มันจะตั้งท่า มันจะตั้งท่า แต่ในชั้นสองเนี่ยมันจะยังไม่ยั่วยุ แต่ถึงอย่างไรก็ตามเพื่อให้เราทำ damage ได้เข้า เพราะว่าเมื่อตั้งท่าแล้วเนี่ยมันจะลด damage ที่ทั้งทีมเนี่ยได้รับใช่ไหมสำหรับหมา ให้เราถอนตั้งท่า ใช้การ์ดถอนตั้งท่าที่เราเตรียมมาไว้เนี่ยตีหมาดำให้การตั้งท่าของหมาดำนั้นมันสลายไปนะฮะ ส่วนหมาขาวเราก็จัดการได้โดยง่ายปริยายนั่นเอง ปริยายคือใครวะ ปริยายคือใคร มาต่อกันในชั้นสองเฟสสองนะฮะ ชั้นนี้เฟสนี้ก็อย่างที่เคยบอกไปบ่อยๆในทุกคลิปพูดจนปากเปียกปากแฉะแล้ว เราจะทำการยัด damage ไปให้จบให้ไวที่สุด เราจะไม่ยื้อในชั้นนี้จบหนึ่ง turn ได้ยิ่งดี แต่อย่าให้เกินสอง turn เพราะว่าหมาดำมันจะ debuff เรามากมายเลยทีเดียวนะฮะ อ่าสำหรับในรอบนี้เราก็จะยังไม่ฮิวบูนฮิลเพราะว่าเราคิดว่าอ่ะแน่นอนแล้วแหละมันสามารถจะสบายจบได้นะฮะ จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับชั้นสองเฟสสองมาต่อกันในชั้นสามเฟสสาม ตั้งแต่ชั้นสองถึงชั้นสามเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องฆ่าให้ตายพร้อมกันทั้งสองตัว เราสามารถตีตัวใดตัวหนึ่งให้ตายก่อนเลยก็ได้แล้วแต่กรณีกรณีไป บางครั้งเราก็จะตีหมาดำให้ตายก่อน บางครั้งเราก็จะตีหมาขาวให้ตายก่อน อย่างที่บอกนะฮะไม่จำเป็นจะต้องตีให้ตายพร้อมกันแล้ว แต่ถ้าตายพร้อมกันได้ก็ดี แต่เราคงไม่มี damage มากมายขนาดนั้นหรอก
これはどう？
อย่างในกรณีของคลิปนี้นั้นเราจะเล็งหมาขาวก่อน เพราะว่าอะไรไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน ก็เลยเล็งหมาขาวก่อน และมันก็ตาย ซึ่งหมาดำก็ไม่ได้ทำ damage อะไรรุนแรงมากหลังจากหมาขาวตายใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่ปัญหา อีกอย่างหนึ่งคือเรามีการ์ดบุญฮิวที่เป็น ulti เอาไว้ฮิวทีม spare เอาไว้ด้วยนั่นเอง และแล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับชั้นสองเฟสสุดท้ายนั่นเองและเรากำลังจะไปต่อในชั้นสาม
イーゼンステイン王国のために。
มาฮะ let's move on the third floor หรือ last floor นั่นเอง เปิดมาเราก็จะใช้การ์ดเหมือนเดิมเลยนั่นก็คือบุญฮิวเฟรหมู่ ultimate แล้วก็ตีโดนาแดง หวังว่าจะไม่ได้พูดชื่อผิดนะ เพราะชอบจำสลับกัน เนื่องจากชั้นนี้ชั้นแรกนะฮะ แล้วก็มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การตั้งท่าแล้วก็ยั่วยุเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกไว้เมื่อกี้ในชั้นสอง ให้เรารวมการ์ดถอนการตั้งท่าไว้ด้วย อาจจะเป็นโดนาแดงหรือเฟรก็ได้ เพราะฉะนั้นเลือกแค่ตัวใดตัวหนึ่งเท่านั้น ย้ำว่าเลือกตัวใดตัวหนึ่งเท่านั้น อย่างในรอบนี้การ์ดเฟรมาเราก็เลือกเก็บเป็นการ์ดเฟร ส่วนโดนาสีม่วงนั้นยังไม่มาเราก็ไม่เก็บ เห็นไหมฮะว่าหลังจากหมาขาว buff แล้วตบ ultimate แล้วเนี่ยมันจะตั้งท่ายั่วยุทันที ให้เราใช้การ์ดถอนตั้งท่าของ เฟรหรือโดนาก็ได้ ย้ำว่าก็ได้ ตีถอนตั้งท่าไปจากนั้นก็คือกลับมาทำ damage อัดใส่หมาขาวอีกเช่นเดิม
これはどう？
พอเข้ามาชั้นสามเฟสสอง เห็นไหมเราโดนแช่แล้ว เพราะว่าเกรดโดนาแดงเราไม่เต็มเราเลยโดนสุ่มแช่ แต่ถ้าเกรดโดนาแดงเราเต็มแล้วเรามีการ์ดของการ์ดกวางใช่ไหม มันก็จะไม่ติดแช่แข็ง มันก็จะติดเป็นเอกลักษณ์ ทำให้โดนาสามารถตีต่อได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามถึงความจำเป็นของการ์ดกวาง พี่ครับพี่ครับการ์ดกวางจำเป็นไหม จำเป็นมาก ไปฟาร์มให้ drop ก่อนเหอะเนาะ ไปฟาร์มให้ drop ก่อนขอร้อง การ์ดบอสทุกใบจำเป็นหมด
相手になろう。これはどう？
これはどうだ。これはどう？目がくらむだろう。太陽は沈んでもまた昇る。
เฮ้ย เฮ้ย ดอกการ์ดมาโชว์เลยอ่ะ <laughs> เฮ้ย เอาละฮะ ก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับการลงทีมตีหมาที่เร็วที่สุด ที่คิดว่าส่วนตัวเร็วที่สุดนะ แล้วก็ตีแบบไม่ต้องคิดอะไรมากนะ ย้ำเลยว่าอาวุธโดนาจำเป็นมากๆ ใครได้มาฟรีกรุณาครับ อาวุธโดนาเป็นอย่างแรก โดนาเขียวและโดนาแดงใช้ได้ด้วยกันทั้งสองอันนะฮะ อาวุธรวมกัน เพราะอันติเหมือนกันนั่นเอง อ่าสำหรับทีมนี้ก็จบแล้วนะฮะ โดยรวมแล้วถ้าไม่ติดว่าตัดสินใจการผิดพลาดก็จะจบไปประมาณ สิบ นาทีกว่าๆ สิบ นาทีเศษๆเท่านั้น สิบ นาที สิบเอ็ด นาที สิบสอง นาทีไม่เกินนี้ ก็น่าจะเร็วที่สุดแล้วแหละ ตีแบบไม่ต้องคิดได้เลย อาจจะมีทีมอื่น ยิ่งถ้า ultimate ulti สูง โดนาแดง ulti สูง ก็จะจบไวกว่านี้ยิ่งขึ้นนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอให้มีความสุขกับการฟาร์มการ์ดหมา ยูฮูได้สุดก็ได้แล้ว <laughs> วันนี้ลงมาเก้ารอบเราได้รอบที่สิบนะจ๊ะ <laughs> สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอให้มีความสุขกับเกมที่เรารักนะฮะ บ๊ายบาย